อีก EP หนึ่งแล้ว วันนี้เราจะมาทำเซตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรากะไปแล้วไม่อยากได้สีม่วง ขอสีอีกอัน
อยากลองทำบ้างได้ไหมอ่ะ
หืม
อยากลองบ้าง
ทุกคนทุกคนทุกคนอีลงไปดิลงไปดิ มันติดทุกคนมันติด อันนี้คือตอนที่ลุ้นที่สุดเพราะว่ามันไม่มีตาเขียวอุ้ยตาเขียวอะไร ไม่มีตาเขียวเว้ยใครใช้ตาเขียวโยนเข้าปล่องเลยได้ปะเนี่ยอีลงจับไม่เอาสตรอเบอรี่ขี้เกียจสุ่มแล้วทุกคน เป็นซะอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวรอบหน้าทำให้ใหญ่กว่าเดิม เราบอกไปแล้วก็ไม่ได้ทำคุณคารามินโอ๊ยของคามินนะคะ โอเคค่ะ ของคามินก็ของคามิน อีกอันเดียวมีอยู่คนเดียวคือการ์ตูน เดี๋ยวให้วันรุ่งขึ้นวันพรุ่งนี้ เอ้ยให้มาเดือนนี้ดีกว่า จี๊บจีโอ้ยของการ์ตูนหนึ่งยังไม่ได้ นี่ทุกคนของคามินคือโอ้กล่องเลขโอเครอรับของพรุ่งนี้นะคะ See you tomorrow บ๊ายบาย.